เราไปชมข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวของทหารไทยค่ะร่วมกับฝ่ายปกครองได้ดำเนินกิจกรรมกระชับสัมพันธ์ทหารพม่าพร้อมกับประชาชนสองประเทศหมู่บ้านคู่ขนานชายแดนไทยพม่าด้านแม่ฮ่องสอนค่ะโดยการนำเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงการป้องกันไฟป่าสร้างความเข้มแข็งชุมชนชายแดนสองประเทศมีการแจกพันธุ์สัตว์ไม้ผลผ้าห่มกันหนาวเพื่อกระชับความสัมพันธ์ค่ะ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันเอกบรรณวัฒน์พรหมจันทร์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด กองกำลังนเรศวร นายบุญเสริมจิตเจนสุวรรณ ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายทรงทรัพย์พิริยคุณธร นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และนายเพิ่มวิทยากันททรง หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจำนวนหนึ่ง เดินทางไปพบปะกับพันโทมินทุน ผู้บังคับกองพันทหารพม่าที่ ห้าสามศูนย์ ที่บ้านห้วยโป่งเลา อำเภอบ้านใหม่ยัวติด รัฐขยาสหภาพเมียนมา เพื่อเชื่อมรวมสัมพันธ์ สร้างความมั่นคงชายแดนของทั้งสองประเทศ โดยได้มีการเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยภายในศูนย์แห่งนี้มีการปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงสุกรและเลี้ยงไก่ โดยการส่งเสริมเกษตรแบบผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตามนโยบายของกองทัพไทย ด้านพันเอกบรรณวัฒน์พรหมจันทร์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด กองกำลังนเรศวรได้เปิดเผยว่า การพบปะเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างทหารไทยกับทหารพม่า และประชาชนไทยกับประชาชนพม่าดังกล่าว เป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก แม่ทัพภาคที่ สาม เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างทหาร ประชาชนไทย และประชาชนพม่าโดยได้นำนโยบายผู้บัญชาการทหารบก เกี่ยวกับโครงการป้องกันไฟป่าและหมอกควันสองแผ่นดิน เพื่อให้ประชาชนไทยและพม่ามีกิจกรรมร่วมกัน วัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการให้ช่วยกันดูแลพื้นป่า พื้นที่แนวชายแดน ไม่ให้มีการบุกรุกและเผาป่า อันจะเกิดหมอกควันในอนาคต การพบปะกันในครั้งนี้ได้รับการตอบรับจากทหาร ผู้นำของทหารพม่า และประชาชนพม่าเป็นอย่างดี มีความเข้าใจ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สำหรับกิจกรรมที่ทำร่วมกันในวันนี้ ได้มีหน่วยเสือไฟจากหน่วยไฟป่าแม่ฮ่องสอน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาสาธิตการดับไฟป่าให้ประชาชนพม่าได้ดู มีการมอบอุปกรณ์ดับไฟป่า ถังน้ำ มอบผ้าห่มกันหนาว จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดแม่ฮ่องสอนรวม สองร้อยห้าสิบ พื้น มอบพันธุ์ปลา มอบกล้าไม้ผล และมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังจากนั้นได้ร่วมกันนำผ้าป่าสามัคคีไปทอดถวาย ณ บ้านห้วยโป่งเลา ขออภัยค่ะ ณ วัดบ้านห้วยโป่งเลา เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีย์วัดบ้านห้วยโป่งเลาต่อไป
มาได้เรื่อยๆมาอีกเอา
อันหนึ่งก็ชอบดังเราได้ได้จะได้เชื่อได้
จ้า นานๆต่อไปผู้ชาย
เออแสงเร็วเว้ย โอ้ ที่ไหน นี่กล้องทีวี
ရိုးရိုးအဖျားခေါ်တာငှက်ဖျားတော့မဟုတ်ရိုးရိုး
เป็นหวัดอะไร
แล้วนี่ล่ะ เป็นอันนี้ไม่สบายไหม
ဒီအနေ
แม่ครับแม่ เออ ยายให้การหน่อยดิ สบายอ่ะ
วันนั้นเราเอาแทน
เจอกีฬา
ค่ะช่วงนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด พันเอกบรรณวัฒน์พรหมจันทร์ไปติดตามชมค่ะ
ต่อเนื่องยังไงบ้าง
ครับสำหรับการเดินมาทำเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมในฝั่งพม่าในวันนี้ ก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับที่ได้ทำ ก็เช่นกิจกรรมในเรื่องของการเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การมอบผ้าห่ม ไอ ไออุ่นให้กับ ทหารพม่าแล้วก็พี่น้องชาวบ้านห้วยโป่งเราที่อยู่ที่นี่ การปล่อยปลาการปลูกต้นไม้ การ มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนที่อยู่ที่นี่ นอกจากนั้นเรามีการมอบต้นไม้เพราะว่ากิจกรรมหลายๆอย่างที่เราทำวันนี้ เป็นกิจกรรมที่อยู่ในโครงการของหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนตามนโยบายของกองทัพบกกับร่วมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะซึ่งมีศูนย์ราชการทุกภาคส่วนเข้ามาที่นี่ครับ ในส่วนของป่าไม้ก็เป็นเรื่องการป้องกันไฟป่าและลดหมอกควันสองแผ่นดิน นะครับกิจกรรมวันนี้เสือไฟก็มาด้วยมาสาธิตการดับไฟป่าแล้วก็ทาง หัวหน้าป่าไม้ก็คือท่านทสจ ได้มอบอุปกรณ์ ดับไฟป่าให้กับราษฎรเพื่อเป็นตัวอย่างครับอีกหน่อยบ้านทั้งสองบ้านทั้งบ้าน น้ำเพียงดินบ้านห้วยเดือไม้เดือโง้มในฝั่งไทยกับบ้านห้วยโป่งเราทั้งสองบ้านก็จะอยู่กันอย่างแบบพี่แบบน้องครับเป็นโครงการที่นโยบายของส่วนราชการแล้วก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับกองทัพบกได้ร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้ครับ
แล้วจะมีการต่อเนื่องยังไงบ้างครับ
กิจกรรมต่อเนื่องหลังจากที่เราทำในวันนี้แล้วคิดว่าคงจะอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้ทางทางฝ่ายพม่าได้ดำเนินการเช่นการเลี้ยงปลาเป็นไงบ้าง การปลูกผักไปถึงไหน แล้วก็โครงการที่จะต่อยอดในเรื่องของการปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะเรื่องการร่วมมือในการดับไฟป่า เพราะต่อไปก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ ก็คงจะอีกสักให้เวลาสักเดือนครับ เราคงจะต้องเข้ามาติดตามและประเมินผลครับ
ครับแล้วปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ตรงนี้เป็นไงบ้างครับผม
เมื่อกิจกรรมดังนี้เกิดขึ้นแล้ว ผมเชื่อได้เลยว่าความมั่นคงตามแนวชายแดนน่าจะไม่ได้มีปัญหาแล้วครับ พี่น้องอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ทหารไทยกับทหารพม่าก็เป็นมิตรกันดี ผู้นำท้องถิ่นท่านนายกอบตท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนผู้ว่าทางป่าไม้ตรงนี้หลายภาคส่วนที่มาอยู่ที่นี่ได้มีการจับมือกันกระชับมิตรกัน เพราะนั้น การกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนผมว่าน่าจะสบายใจได้ครับในเรื่องความมั่นคงครับ